อยู่จัก5 นาทีก็ออกได้เด้อจ้า เทิงแขกเพิ่นมา อั่นหมู่พี่น้องเพิ่นมาแต่ว่าเพิ่นบ่กินข้าวตก อ๋ออยู่ทางนี้เซาตกแล้ว ตกเซาตกมา2-3มื้อ2มื้อ มื้อวานบ่ตกมื้อนี้บ่ตก3มื้อนี่ล่ะค่ะ บัดนี้หญ้างามมาตัดหญ้าอีกแล้ว มาไล่หญ้าออกจากเหง้าบักสีดากำลังสิเอาฝุ่นใส่อีกรอบหนึ่ง ทำงานก่อนค่ะขอบคุณค่ะพี่แรมขอบคุณค่ะผ่านได้เลยเด้อโอ้ยเทวดามาพร้อมขอบคุณค่ะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูไปดูหลังบ้านให้เด้อพี่แรมขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะ กินต่อพี่แรมไปแล้วกินต่อ สวัสดี31ล้านดวงตาค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่แรม32ล้านดวงตาขอบคุณนะคะ ก็มากดไลค์เปิดการมองเห็นให้แม่โบต้าแล้วก็ ผ่านได้เด้อแม่โบด้าแม่โบต้า มีคนเอิ้นแม่โบด้ากับโบด้านำเพิ่น แม่โบต้าไลฟ์เปิดหลังคา ปวด กลมๆง่ายๆแล้วก็ปวดหลัง ขอบคุณนะคะ อืม เนื้อนี่เนื้อบ่ค่อยฟูปานใดแต่ก็หวานอยู่ ลูกแรกจะฟูกว่าใสกว่าแต่นี่ก็หวาน เสียดายผู้ใดใส่หนูเป็นน้อเพิ่นใส่หนูจั่งใดฮะ อยากใส่หนู หนูมันแม่ หนูนาเขาเจ้ากินอยู่แต่ว่าบ้านนี้บ่กินกินบ่เป็น หาแนวมาใส่หนูก่อนนะ อืม อย่างหวานหวานธรรมชาติ อืม นึกว่าฝนเฮ้อมันสิบ่หวานหวานอยู่ ทานเองสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะที่แวะมาแม่โบต้าแม่โบต้าไลฟ์เปิดหลังคาเด้อ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ให้แม่โบต้านะคะ กดไลค์แล้วก็ถ้าแว้นเก็บชั่วโมงก็แว้นได้เลยนะคะ แม่โบต้าผ่านแล้วแต่ว่าไลฟ์แบบเปิดหลังคาเพิ่มหลังคาให้มันแน่นหนา ขอบคุณมากๆจ้าร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะทั้งพี่แรมแล้วก็ ตาลเอง แม่โบต้าจำไม่ได้นะเนี่ย กินฝรั่งกันค่ะเข้าสวนแล้วก็เก็บฝรั่งมากิน มาเด้อมาเด้อ หวาน ใส่อันนี้ทำไม ต้องใส่หมวก ขอบคุณค่ะ จับแบบ หวานมาก หวานกำลังดีแต่หน้าไม่ดี ทำยังไงถึงจะไลฟ์สดแล้วก็ใส่แอปได้เลย เข้าใจไลฟ์สดตรงไหนคือใส่แอปดีแท้ หาแอปมาตัวจะคลองกัน อืม อืมค่ะ อืม กินไปสะอ่อนไปแซ่บแห้ง แซ่บเพราะว่าหิวข้าว กินฝรั่งในสวนแม่โบต้ากันจ้า อืม ย่างย่าง